โอเคครับ เราอยู่กันในเล่น สาม วี สาม อี พี สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ก็บอกไปแล้วนะใน หนึ่ง วี หนึ่ง นะ ก็เป็นการเล่น สอง ตา ในคลิปเดียวนะครับ สอง อี พี นี้คลิปเดียวเลยนะ เดี๋ยวดูว่าตานี้จะเป็นยังไง โอ้ทำไมเขาไม่กดสักทีวะ เฮ้ยวันหลังก็มันไม่กดสักที กดสิ อย่าให้ผมต้องรอนาน เข้าใจไหม ยัง นี่นี่ toxic อะนะ โอเค ผู้เล่นไม่ได้การการยืนยัน คุย ดูทรงมันคล้ายๆเดิมเลย กดเตกดยังอีกยังไม่กดอีก โอเค อี พี สามสิบ ที่ผมวางไว้เนี่ย ก็จะเป็นตัวละคร นะ ตัวละครไหนวะ นั่นก็คือมหาเทพยอน คนนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ อืม นี่แหละ อืมเอายอนไหนดี ยอน ยอนป่าไปเลย เออ ยอนป่าไปเลย เออ ฮาดี เอายอน เอาดูยอนสกินเทพดีกว่า ซึ่งผมที่ผมทีมผมจะใช้จะเป็นนี่ฮะ เบิร์ดดาเมจฮะ ช่วงนี้กระแสยอนเวทค่อนข้างรุนแรง มีคนเล่นอย่าง <laughs> ด่าแล้ว อืม อย่าดูถูก ยื้อเล็ดเกมมาตายหาแหละ แต่ แต่เอาง่ายก็คือต้องเอามังกรด้วยนะ เออ คุณไม่รู้จักยอนเวทแล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่า ยอนปะ โอ้โห ฝั่งข้ามแม่งโลตันทั้งทีมเลย ตอนนี้ก็คืออยู่แรงคอมมานเดอร์นะ คอมมานเดอร์สามนะ จริงๆขึ้นคอน แต่ว่า โอ้โห แม่ง เล่นตาทีไรมันก็แพ้ทุกทีนะ เล่นป่า เล่นซับ เล่นอะไรแพ้ทุกตาเลย เจอทีมงี่เง่า โง่โง่ งงโง่อะ เออ อะไรประมาณเนี้ย โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยครับ ไม่โดนฮะ ไม่เป็นไร ออกโลกีเฮิร์สก่อนเลย แล้วก็ออกเจาะเวทนะฮะ วันนี้เราจะเล่นเป็นพี่บอมคนป่า สมวิญญาณเป็นหลอดเป็นพี่บอมพี่บอมคนป่าอีกแล้วเหรอ ฟิกเกอร์ ดอกเป็นอโพคาลิปส์นะฮะ มีไหม เขายังมีคนเฝ้าอยู่ คือยอนเว่ก็จะประมาณนี้มันตีฟาร์มมันช้าอะไรเงี้ย เออ สวย แตก อืม ตอนนี้เล่นดีว่ะ ได้แล้วโพคาลิปนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแรงอะไรมากหรอก ออกโลกีเฮิร์ตเต็มเซตนะ โห เริ่มแรงว่ะ เริ่มแรง สวย แตก อื้อหือ สวย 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 Double kill แวนกับเครสตีป้อมไปนะ คือตอนนี้ก็ค่อนข้างแรงอะแรงเวอร์ แป๊ะ อื้อหือ โดนไป เรียบร้อยฮะ แป๊ะ เรียบร้อย นี่โดนไป ไม่ได้ hack map นะ ไม่ได้ hack map นะ อืม พอดีฝีมือมันเกินไปหน่อยอ่ะ อืม อืมโอ้ยแรงไหมไม่รู้อ่ะ แต่เหมือนจะแรงเลยว่ะ โอเค สวยสวยสวย ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย Feel the sun โอ้โห โดน โอเค โอเค จบเกม ไม่ได้คิว <laughs> แต่ผมเอามังกรให้ไง เออ ก็ชิลอยู่ และนี่คือยอนป่าสายเวทที่แท้ทรูกูยังไม่ได้ไอเทมอะไรเลย ผมได้แค่โฟคลิกเอง แต่ผมรู้สึกว่ามันขาดหน่วงๆเรื่องของ damage นะ เออ เพราะว่ามันยังฟาร์มไม่สุดเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วแวร์ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะฮะ ของผมต้าศูนย์ตายศูนย์นะฮะ อืม เซตเทมก็ประมาณนี้นะ ชิ้นต่อไปผมก็จะเอาเป็นอะไรวะ ดาบแซด